สำหรับข้อต่อมานะครับยังเป็นข้อสอบมหิดลอยู่นะครับในปีหกแปดนะครับคือปีที่แล้วเลยโอเคอ่านโจทย์ครับ ชมรมอ่านหนังสือมีสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบคนอ่า เป็นผู้หญิงร้อยละหกสิบสังเกตผู้หญิงจะอ่านหนังสือมากกว่าผู้ชายนะครับ ของสมาชิกทั้งหมดถ้าผู้หญิงอ่านเฉลี่ยนะฮะเดือนละเจ็ดเล่ม ผู้ชายอ่านเฉลี่ยเดือนละสองเล่มผู้ชายนี่อ่านหนังสือน้อยไม่ไหวเลยนะเนี่ยเราโอเค จงหาว่าสมาชิกนะครับชมรมนี้อ่านหนังสือเฉลี่ยเดือนละกี่เล่มโอเคนะ สรุปเราต้องแบ่งคนเป็นสองอันนะฮะผู้ชายกับผู้หญิงตอนแรกมีหนึ่งร้อยห้าสิบคนใช่ไหม แบ่งเป็นชายกับเป็นหญิงโอเคนะ ซึ่งผู้หญิงเนี่ยเป็นร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ผู้ชายก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหม เวลาหาจำนวนทำไมครับก็เอาสี่สิบส่วนร้อยจริงไหมคูณด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบจริงไหม เคลียร์นะตัดโจ๊ะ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  ตอบหกสิบคนโอเคไหม แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องคิดไม่ต้องสืบเลยนะฮะตรงนี้เป็นเก้าสิบนะฮะถ้าคุณอยากจะคิดก็ได้นะ ตรงนี้เรารู้ทันทีเป็นเก้าสิบนะมาจากไหนครับเอาหนึ่งร้อยห้าสิบมาลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องสืบนะฮะมันคือหกสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วยอะไรครับหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวมันก็ได้เก้าสิบนะแต่เนี้ยเรารู้ตั้งแต่ตอนต้นละ ตัวต่อมาปั๊บโจทย์ถามใครครับ เฉลี่ยอ่านหนังสือเดือนละกี่เล่ม ซึ่งเขาบอกผู้ชายเนี่ยอ่านหนังสือน้อยมากนะ ผู้ชายเนี่ย x bar ของผู้ชายนะค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับสองเล่ม x bar ของผู้หญิงนะฮะค่าเฉลี่ยเป็นเจ็ดเล่ม เพราะมันเฉลี่ยกันตุ๊ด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 ผู้หญิงเยอะกว่าจริงไหมเพราะผู้หญิงควรจะดึงค่าเฉลี่ยขึ้นค่าเฉลี่ยเนี่ยควรจะอยู่แถวๆห้าหรือหกเนี่ยแหละ นะครับเพราะผู้หญิงมันเยอะกว่า นะแต่มันไม่ใกล้สองนะฮะเพราะฉะนั้นเราสูตรของเราคือ x bar รวมเท่ากับ n หนึ่ง x bar หนึ่ง บวกด้วย n สอง x bar สอง ส่วนด้วย n หนึ่งบวก n สองจำได้ไหม จำได้ไหมครับสูตรนี้ เป็นเหมือนค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับจำนวนคนอันนี้เหมือนคิดเกรดเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ็น หนึ่ง นะฮะขอคิดผู้ชายนะฮะมีหกสิบนะฮะคูณด้วยสองจริงไหม บวกด้วยผู้หญิงนะฮะเก้าสิบคูณด้วยเจ็ดนะเจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ดเกือบละ หารด้วย n รวมนะครับ n รวมของเราคือหนึ่งร้อยห้าสิบนะไม่ต้องคิด ได้นะฮะ ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เก้า เจ็ด หกสิบสามนะครับโอเคนะบวกหกร้อยสามสิบนะฮะส่วนด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบโอเคไหมครับ จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะส่วนด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบตอบเท่าไหร่ครับ ตึ๊ดตึ๊ดตอบห้าครับโอเคนะ เฉลี่ยเนี่ยห้าเล่มนะครับ อันนี้มันออกง่ายอย่างนี้เลยเหรอเวลาง่ายนี่มันง่ายใจหายเลยนะบอกให้แต่ถ้าสูตรนี้ไม่รู้อาจทำยังไงนะถ้าคนไหนไม่รู้สูตรนะ เขียนป่ะ สมมติไม่รู้สูตรนี้นะแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยไปสอบก็เหนื่อยนะสมมติ x bar รวมถูกป่ะ ก็ต้องเป็น sigma x รวมส่วนด้วย n รวม ซึ่ง n รวมเรารู้อยู่แล้วคือหนึ่งร้อยห้าสิบจริงไหม ตอนนี้เราก็มาหานะฮะตอนนี้นะ x bar นะฮะเท่ากับ sigma x ส่วน n จริงไหม x bar ของเราเป็นสองนะฮะ sigma x เราอยากรู้นะของผู้ชายส่วนด้วย n รวมนะ n รวมของเราคือ หกสิบ ก็นี่ครับเราจะได้ sigma x ก้อนนี้มาจริงไหม เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบจริงไหมจับไปคูณเนี่ยไงมันก็คือเลขนี้แหละ สรุปเราก็จะได้ซิกมา x ของผู้ชาย บวกกับซิกมา x ของผู้หญิงจริงไหม ซึ่งซิกมา x ของผู้ชายเราได้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะฮะ บวกกับซิกมา x ของผู้หญิงก็ทำเหมือนเดิมครับ ถัดนะฮะ x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n แต่ถ้ารู้สูตรก็ไปเลยนะ x bar เป็นเจ็ด n เป็น เก้าสิบนะครับ เราก็หาซิกมา x ซึ่งเราจะได้ซิกมา x นะฮะเท่ากับเก้า เจ็ด หกสิบสามนะหกร้อยสามสิบเข้ามาใส่เห็นไหมเลขเดียวกันนะฮะ มันก็เฉลี่ยได้ห้าเล่มเหมือนเดิม รู้สูตรก็เร็วขึ้นนิดนึงนะครับสูตรนี้มันมันใช้กันบ่อยมากไม่รู้นี่ก็ก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ควรจะรู้นะครับโอเคอ่ะจบนะครับข้อนี้ สังเกตไหมเวลามันจะมียากยากง่ายง่ายยากสรุปเรื่องที่ยากคือเรื่องพวกระบบจำนวนนะครับที่ต้องเลือกเลขมาแทนนะครับเป็นแพ็กเกจของเขาเลย